เป็นลมหงายหลังตึง เมียดีใจสุดขีด ฝันเป็นจริง ผัวปลุกบอกถูกหวย 30 ล้าน เมียดีใจสุดขีด หลับกลางอากาศ เป็นลมหงายหลังตึง ผัวปลุกบอกฝันเป็นจริง ถูกหวย 30 ล้าน ญาติญาติต้องปฐมพยาบาลกันวุ่น เผยอาชีพค้าขายกุ้งสด อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี เมื่อหลายวันก่อนไปซื้อเลขชุด 5 ใบที่บางปะมาที่สุพรรณบุรี วันที่ 17 มกราคม ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้ง มีพ่อค้ากุ้ง ดวงมหาเฮงกลายเป็นมหาเศรษฐี 30 ล้าน รับปีใหม่ปีเสือ ถูกหวยรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 17 มกราคมถึง 5 ใบ จึงเดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริง พบนายทวีศักดิ์บุญไวย อายุ 42 ปี และนางจิรนันท์อินโพ อายุ 37 ปี ผู้เป็นภรรยา ยังอยู่ในอาการตื่นเต้นทั้งคู่ โดยมีเพื่อนๆมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคึกคัก นายทวีศักดิ์เปิดเผยว่ามีอาชีพค้าขายกุ้งสด อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ไปซื้อลอตเตอรี่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาจำวันไม่ได้ว่าวันไหน ซื้อที่แผงที่อำเภอบางปาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี โดยหยิบเลข 880159 มาจำนวน 5 ใบ วันนี้ขณะพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ได้เปิดทีวีดูผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจนจบ พร้อมดูลอตเตอรี่ในมือไปด้วย หลังประกาศผลการออกรางวัลที่ 1 พบว่ารางวัลที่ 1 ตรงกับเลขที่ซื้อมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี จึงไปปลุกภรรยาที่กำลังหลับด้วยความอ่อนเพลีย บอกว่าถูกรางวัลที่ 1 เมื่อภรรยาทราบถึงกับเป็นลมล้มพับไปด้วยความดีใจ ญาติๆต้องช่วยกันปฐมพยาบาลกันวุ่นอยู่ชั่วครู่ ตื่นขึ้นมาก็ดีใจสุดขีด ขณะที่ภรรยาซึ่งยิ้มกริ่มอยู่ตลอดเวลาบอกว่าอาจจะต้องไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.ท่าวุ้งไว้เป็นหลักฐาน หลังจากนั้นจะนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินที่กองสลาก นำเงินมาใช้หนี้สินก็ยืมเขามา ส่วนหนึ่งจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้พ่อและแม่ตัวเอง รวมทั้งพ่อและแม่สามีให้อยู่อย่างเป็นสุข ซึ่งเรามีลูกชายวัย 9 ขวบเพียงคนเดียว ต้องเก็บเงินไว้เพื่อการศึกษาของลูกเช่นกัน และจะคงไม่ทิ้งอาชีพขายกุ้งอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด